สูตรเด็ดเคล็ดลับ มหาเสน่ห์คนที่เกิดในวันอังคารมาดูกัน คนวันอังคารนะ คือจะบอกว่าเป็นสูตรที่เหมือนจะไม่ลับนะ เพราะอะไรเพราะคนวันอังคารไม่มีความลับ <laughs> คนวันอังคารเนี่ย ทำในสิ่งที่ เป็นการเปิดเผยจริงใจจริงจังแล้วก็ที่สำคัญคือ ไม่ต้องพยายาม ไปทำสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองเพราะคนอังคารนั้นนะอดไม่ได้อยู่แล้ว ที่จะเป็นตัวเอง 100% เต็มที่บางคนเนี่ยพออยู่ในสถานการณ์ต่างๆอาจจะต้องพยายามเหมือนกับควบคุมตัวเองให้มันดูดีอย่างง้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่คนวันอังคารเนี่ย สูตรเด็ดของเขาเนี่ยนะ แล้วก็เคล็ดไม่ลับของเขาเนี่ยนะ คือการกล้าพูดกล้าลุย แล้วก็จริงใจ นะเอาตรงๆไปหาคนเลย ในบรรดาคน7วันเกิดนะ คนที่จู่ๆก็พูดตรงๆกับคนแล้วคนชอบใจมันดีเนี่ยนั่นคือว่าคนมันเกิดวันอังคารวันอื่นอาจจะทำได้แต่ผลลัพธ์จะไม่เท่าวันอังคารดังนั้นสูตรเด็ดคนเกิดวันอังคารนะ คือพูดจาตรงไปตรงมาแบบที่ตัวเองคุ้นนั่นแหละ แล้วพูดเจาะใจเขาไปเลยเขาเรียกว่าตรงประเด็น เราเคย ได้ยินคนที่เขาบอกว่า ไม่กล้า ที่จะมีความสัมพันธ์กับใครเพราะไม่รู้ว่าใครเขารักเราหรือเปล่าสุดท้ายคนที่พูดอย่างนี้มักจะมีความรู้สึกว่าที่เป็นโสดอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่าไม่เห็นมีใครมาจีบเลยแล้วก็มองหาแต่ว่าเราก็ทำตัวพร้อมแล้วนะที่จะมีคนมาจีบเราแต่ไม่เห็นมีใครเข้ามา นั่นก็เพราะว่าคนอื่นๆนะในวันอื่นๆนะ เขาไม่กล้าไงแต่คนวันอังคารถ้ารู้หรือเห็นคนลักษณะที่ไว้ตัวเนี่ยเราอ่ะยิงไปเลยคำว่ายิงก็คือหมายถึงว่าเปิดฉากในการที่จะพูดคุยเจรจาดูกาลเทศะให้เหมาะสมแล้วก็พูดตรงไปตรงมาที่เข้าประเด็นเลยว่า เรามีความรู้สึกอะไรอย่างไรนะ แล้วเราจะเห็นว่าอ๋อนี่แหละคือสูตรเด็ดนะคือสูตรลับของเรา แล้วก็ตรงไปตรงมาเรียบง่ายบางครั้งแค่คำว่าสวัสดีเนี่ย มันก็เป็นคำที่กินใจเขาอะเปิดใจเขาอะตั้งแต่ครั้งแรกแล้วที่คนวันอังคารเนี่ย เป็น1ใน7วันที่กล้าพูดมามากที่สุดคนวันอังคารนะ ให้รู้ตนเอง ว่าการที่ตนเองอ่ะจริงใจแล้วก็เป็นกันเองเนี่ยแล้วก็มีน้ำใจ บางทีนะดูเหมือนกับว่าคนวันอังคารมีน้ำใจกับคนอื่นมากเกินไปด้วยซ้ำแต่หารู้ไหมว่าไม่มีสิ่งใดในโลกที่ทำแล้วสูญเปล่านะคนวันอังคาร เวลาที่เราอ่ะ ใส่ความจริงใจเข้าไปอ่ะ ให้กับใครก็แล้วแต่ สิ่งที่เราทำลงไปมันจะประทับใจเขามันจะเกิดความตีความได้ว่าไอ้ความจริงใจที่เรามีให้นั้นน่ะมันจะก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาเป็นอนาคตที่ดีสำหรับที่จะอยู่ร่วมกับเขาได้ เพราะว่าคนที่มีน้ำใจนั้นน่ะอยู่ที่ไหนก็เป็นคนที่มีคุณค่านั่นคือคุณสมบัติพิเศษของคนวันอังคารซึ่งพอแสดงออกถูกที่ถูกคนถูกเวลาแล้วเนี่ย คนที่เป็นเป้าหมายแล้วเขาจะเห็นคุณค่าเริ่มจากเปิดใจเขาให้เขาเนี่ย ประทับใจเราที่เป็นตรงไปตรงมาแล้วก็แสดงน้ำใจต่อเขาต่อคนอื่นต่อคนรอบข้างเหมือนที่เราเป็นน่ะ เท่านั้นเองเราก็จะชนะใจเราก็จะเป็นสูตรลับที่อยากให้ใครรักเนี่ยเขาก็รักเราได้ไม่ยาก เวลาที่ทำเนี่ยทำแบบอย่างเป็นธรรมชาติเหมือนที่อาจารย์แนะนำนะ แล้วเราอ่ะส่งชื่อสกุลนะมาให้อาจารย์ทำตะกรุด9โลกีโยนี8ทิศแบบนี้นี่คือของสูตรลับเสน่ห์ที่แรงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะตะกรุดเสน่ห์ที่แรงที่สุดประจำตัวเราเพราะว่าอาจารย์ใช้ชื่อสกุลเนี่ยมาลงในแผ่นโลหะแล้วก็เขียนณ9โลกีซึ่งเป็นณอักขระวิเศษมหาเสน่ห์ล้อมรอบชื่อเราเอาไว้ เป็นแกนกลางแล้วจะล้อมด้วยตะกรุดโยนี8ทิศล้อมรอบความหมายคือตัวเราประจุด้วยพลังเสน่ห์และไม่ว่าเราจะเดินทางไปทิศทางใดคนเพศใดไปใดก็ต้องหลงรักลุมรักนะลุมล้อมแล้วเราก็เลือกเอาคนที่พิเศษที่สุดเนี่ยมาเป็นคนสำคัญของเรานี่คือสิ่งที่อาจารย์จะต้องใช้เวลาทำ7วัน7คืนสำหรับคนที่อยากจะทำของที่แรงที่สุดดีที่สุดสำหรับตัวของเราตะกรุด9โลกีโยนี8ทิศจะเป็นของที่ดึงเอาศักยภาพของความมีเสน่ห์มากที่สุดในตัวเราออกมาได้ หวังว่าคนที่เกิดวันอังคารจะได้ใช้ศักยภาพของตัวเองเต็มที่ จะได้ครอบครองตะกรุด9โลกีโยนี8ทิศดอกนี้และจะเป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่มีน้ำใจเป็นคนที่มีคุณค่าและมีพลังเสน่ห์